ถ้าในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ก็ ขอ เชิญทุกท่าน
นะคะ
เข้าสู่บรรยากาศงานลูกทุ่งอย่างเต็มรูปแบบแล้วกันนะคะ
ไปเริ่มต้นกับการเปิดตัวของวงดนตรีลูกทุ่งของเราที่จะยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปีนะคะนั่นคือวงดนตรีลูกทุ่งหนึ่งเดียวในธรรมศาสตร์
ค่ะ นะคะ ค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับวงดนตรีลูกทุ่งทานตะวันกองสันธรรมศา
กองสันธรรมศาสตร์ค่ะ
สตร์
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หางเครื่องที่โบกพลิ้วกับเสียงเพลงที่ไพเราะ จะมอบความสุขสุขสันต์ให้กับท่านได้วันนี้ ชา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  เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ ชา ชาชาชา ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง ดาวรุ่งลูกทุ่งธรรมศาสตร์ครั้งแรกของธรรมศาสตร์ชา เฮ้ชาพบกับบทเพลงเปิดวงของชมรมสันทนาการ ชา
สวัสดี
ขอเสียงปรบมือหน่อยเลย
ค่ะ
ร่วมเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับในค่ำคืนนี้นะครับ
ฟังดนตรี ที่กองที่กับน้องชื่นใจ โลกห่างไกลยังห่วงใยด้วยจิตใจมั่นคงดนตรีปีกองเป็นทำนองร้องส่งพวกเราประสานธรรมศาสตร์ดำรง วันนี้บุญส่งสวนเส ตะวันปีมาลานมพวกเขาโหมทำงาน การลานใจโลกสดใสเสรีที่เราชื่อปอสอนให้ทำความดี เราชื่อปอสอนให้สามัคคี
สวยงามมาก